สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม ก็มาต่อกับ Core Keeper หลังจากทิ้งช่วงไป พักหนึ่ง ตัวเกมก็ได้อัปเดตหลายๆอย่าง อัปเดตกราฟิก เพิ่ม แสงระดับสูง ระดับต่ำ มาก เงาจะเห็นได้ชัดเลย ว่ามันเปลี่ยน อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ ขั้นสูง อัพเลยว่ามันเป็นยังไง กลางก็พอแล้วก็ อะไรอ๋อลืมไปว่า ตอนนี้ผมอัปเดตอยู่มันน่าจะรวมไฟล์ รวมไฟล์มันเลยแหละ เกมก็ได้มีการอัปเดต กระจก สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครได้ สิ่งประดิษฐ์ ภาพวาด เรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมั่ง เกมที่ผมกดอัปเดตนี่รู้สึกจะเสร็จละหายแหลกละ มีอะไรอัปเดตอีกไหม ไม่มี เอามาดูดีกว่า อันนี้เหมือนเดิม ดูเหมือน จะสามารถใส่อุปกรณ์ได้3เซตนะ เจ๋งเลยใส่ได้3เซต โอ้อย่างนี้นี่เองใส่ได้3เซต โอเค จะได้ใส่เซตขุดไว้ไม่ต้อง ทรมาน มันนี้ไม่ใช่เซตขุดมันเซตหนอน หนอนดึบๆเซตขุด พื้นที่มันจะได้ว่าง เซ็ตขุดก็ต้องมี มงกุฎสองแสง เดี๋ยวเรา แล้วก็อันนี้ สามารถเลื่อนได้เลย เจ๋งสุดๆอันนี้เหมือนเดิม อันไหนที่มันเพิ่ม งานขุดนะมีหลายอันจัด จำไม่ได้แล้ว ที่มันจะเพิ่มอัตราการขุด กระเป๋านี้ใส่เหมือนกันหมด อันนี้เงินเรา ไหนหน้าอยู่ไหนหน้าไอเทมทั้งหลาย damage การขุดมา1มา2 2เซต โอเคเราจะได้ใส่ damage การขุดเซตหนอนดึบๆออกไป เหมือนคาดกางเกงนะ อันนี้มันเพิ่มความสว่างเฉยๆไม่มีอะไร กิงสลาม อันนี้ใส่เซตคิงสลามไป ไว้สำหรับเดินทางในที่ต่างๆโดยไม่โดนมอนกระทืบ ส่วนนี้คือเซตขูด อันนี้ ไม่ได้เล่นนานก็จำไม่ได้ว่าของใส่ไว้ไหนมั่ง หาไปสิ มีอะไรมั่งที่เราจะใส่ ความเร็ว ในการลบแขวน ดูเหมือนเราต้องไปตีหนอน อาจจะไปตีหนอน ลุกไหม้ศัตรู damage การขุด23เลยเหรอ นี่ความเร็วเรือเพิ่มความเร็วเรือเข้าไปด้วย น้อยเรือจะได้เคลื่อนที่ได้เร็วๆ เด้งเลือด อันนี้ก็ damage การขุด ปกติ ส่องสว่างน้ำ ความเร็วเรือ6เซต สร้อยขุดดิน 19% สร้อยขุดดิน 19% damage การขุด2เซต49 23บวก ไปบวก23บวก10น้อยกว่านิดเดียวเอง โอเค เรามีเซตเดินเรือด้วย อันนี้คือเซตสลามนอน เซตนอน เซตการขุดเราจะ หาอะไรใส่ไปเพิ่มความถึก เพิ่มความถึกให้กับตัวเอง หิว หิว หิวเหรอ กินขนมปังธรรมดาไป กางเกงอยู่แถวแนวไหนนะกางเกงสีฟ้า เกงสีฟ้าเหรอ อุปกรณ์การสวมใส่เดินวนอยู่ตรงนั้นนานละ เกาะ19เพิ่ม damage critical เฉยๆมันเกาะ19เกาะ19อันนี้เกาะ18ใส่19แล้วดีละ ใส่19ไป ส่วนอันนี้ล่ะเราจะใส่อย่างไรดี ใส่นี้ไปแล้วกัน อันนี้เป็นเซตหนอน ต้นต่อสลามเชื่องช้า ดาเมจการขุดน้อย อันนี้เก็บ สร้อยทนต่อพิษ9บวก23ก็ยังน้อยอยู่ดี32ส่องสว่าง ใส่ไป เรามีไอเทมเดินเรือแล้ว เอาไม้ไป2อันจะย้ายเกาะแล้วไม่ไหว เดินไปเดินมาค่อนข้างเสียเวลาเลย ใส่ไอเทมเดินเรือไป จัดไปไอเทมเดินเรืออยู่ไหน โอเค เทมเดินเรือ พร้อม แล้วก็ ที่เราต้องทำก็คือ ควรเอาแร่ไปอย่างละ99แบ่งไป จะไปตั้งรกรากอยู่ที่กลางทะเล ไม่ไหวละเสียเวลาเดินไปเดินมาหลายรอบแล้ว เราจะไปสร้างที่คราฟที่นั่น เอานี้ไปเอานี้ไว้เนี่ยแหละ ทำทอง เอาไปด้วยครึ่ง ยังไม่ได้ไปเก็บทองเลย ทองถือว่า หาค่อนข้างยาก และมีน้อย สกายเลต ดีบุก เอาไปอย่างละครึ่ง เราต้องเอาไปสร้างที่คราฟ และอย่างอื่น คือโต๊ะ อย่างเงี้ย สกายเลต แกล็กซี่ไม่มี ครบ ใช่เดี๋ยวเราคราฟของใหม่เลยก็กัน อันนี้ กับ เส้นใย10 อันไหนนะเส้นใย10 อัน ใยเอาไปด้วยแล้วกันดูมาได้ใช้เส้นใยเนี่ย ขอวางอันนี้ก่อน ของแต่งตัวเหรอ จะวางไว้ตรงไหนที่มันไม่เกะกะ ไหนดูซิโอ้สามารถเปลี่ยนตัวละครได้โอเค ดูเหมือนจะมีทรงผมใหม่มาใช่ไหมเนี่ย จริงด้วยทรงผมใหม่มา ร่างกายมีอ้วนมีผอม ผิวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือทรงผม มาเพิ่ม สีผม ดูเหมือนจะมีหลายสี หรือผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ ตา เสื้อ สีเสื้อน่าจะเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ 99 ไปเลยแล้วกัน โอเค อย่างเคลียร์ แต่ไรประโยชน์ของรางวัลมันกากกาก ดูเหมือน frame rate จะตกนะจ๊ะ ใช่ frame rate ตก โอเค เจอกันอีกทีก็ สร้างบ้านกลางทะเลเสร็จอะ ระหว่างเดินทาง เราก็มาเจอซาก ไดโนเสาร์ มีของดีด้วย เราจะเดินทางต่อ เพื่อหาเกาะอันที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัย เกาะนี้มันก็โอเคอยู่นะ ตั้งแถวๆนี้ เลือกเกาะเกาะหนึ่ง สร้างบ้านจนเสร็จปูพื้นเรียบร้อย เกาะที่มอนน้อย ความสว่าง โดยที่เราจะต้องไม่ต้องปักไฟมาก รอบเกาะเลย แล้วก็เคาะเศษสลามออกให้หมดด้วย ตามพื้น เพื่อไม่ให้มอนมันเกิด ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกอาหาร เราก็อัพของได้แค่นี้แหละ แต่ก็ไว้ในกล่อง อาสลาม อาจจะต้องกลับไปเพื่อทำ ไปเลย กล่องจดหมายนี่เยอะมาก อาจจะต้อง เราไม่มีเสียม จอบ เราไม่มีจอบ ถ้ามี โอมันจะไม่เกิด และเราก็เจอพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งแปลกมาก ความฟุ้งปิดไปเฟรมเรทมันตก โอเค ก็เราควร ก้อนหินอยู่นะ ก้อนหิน เราควรผ่าครึ่ง เดี๋ยวค่อยทำประตูตรงนี้ที เดี๋ยวค่อยทำประตูอีกที โอเคแล้วเราก็สำรวจไปมากมาย ตอนแรกกะว่าจะไปทำบ้านอยู่แถวๆนี้ ครึ่งต่อครึ่งทะเล กลายเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง จะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นบ้าน เดี๋ยวเราไปกลับบ้านไปเอาวัตถุดิบ ยังทำประตูวาร์ปไม่ได้ ทะเลทรายก่อน ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตก ด้านบนเหรอ ตกเฉียงเหนือทางนี้เหรอ ว่าทางนี้ เฉียงใต้ ฝั่งนี้นะสิ ตกเฉียงใต้ เราจะรู้ได้ไงว่าตะวันคือทางไหนวะ เกมนี้ ไม่ทางนี้ก็ทางนี้ เราต้องการ ไอ้พวกนี้มันใช้อะไรในการคราฟ ไม้และเหล็ก แท่งดิบ ลามไม้ลามไม้ แผ่นไม้ 3แผ่นไม้แท่งเหล็กแผ่นไม้ปะการังแท่งเหล็ก ไม้ปะการังเอาไว้สัก200ส่วนแผ่นไม้นี่เอาไปหมดเลย frame rate ตกแล้ว โอ้เล่นไม่ได้เลยเว้ย เกิดอะไรคือ frame rate ตก เราจะต้องมา slow ทำไม frame rate ค่อนข้างตกเลย frame rate ค่อนข้างตก โอเคกลับมาแล้ว เมือกสลามเราเอามาหรือยังลืม เอาไปสัก200ก็พอไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เราควรพกอาหารไปดู ตรงนี้แล้ว ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เพราะ frame rate ค่อนข้างตกบ่อย เกมมันเพิ่งอัปเดต ไม่กี่วันนี้เอง แต่คลิปไม่รู้จะลงวันไหน วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเดินสำรวจแล้วก็ ดูอะไรอัปเดตใหม่ๆ ก็ที่อัปเดตก็คือ การแสดงผลสามารถเปิดความฟุ้งฟิ้งได้ ภาพมันก็จะนอ ภาพให้สังเกตที่ไฟ เอาแบบน้อยก็ได้ ไล่สีเจ็ด ไล่เสียสีได้ แล้วก็ กราฟิก สามารถปรับได้เพิ่ม เสียงเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม เกมเพลย์เหมือนเดิมควบคุม ดูเหมือนไม่ได้เสียบจอยไว้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรจริงๆเลย ก็ ถ้า คลิปนี้มาลงทีก็คือจะสำรวจบริเวณนี้ ส่วนที่เหลือก็คือจะไปสำรวจนอกรอบ ไอ้เกาะเล็กๆเนี่ย ตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆเยอะมากมาย แล้วก็จะไปไล่ตามหา ไอ้พวก นี้ด้วย เนี่ยไอ้พวกนี้ด้วย แท่งกาแล็กซี่ที่สำคัญต้องไปหาข้อมูลก่อน อันที่มันกว้างเกินไป โคตรกว้าง นี่ไม่ได้เศษเสี้ยวมันเลย สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ เป็นวิดีโอสั้นๆ ไม่รู้จะลงอะไรเอามาลงก่อน ก็เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายจ้า